สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาพบกันกับช่องเชอรี่ลิ้นจี่พาเพลิน พามาดูสวนสนุกของยืนยงพานิชชุดใหญ่กันค่ะ ใหญ่โตอลังการมากเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ๊กกิ๊งกุ๊กกิ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปแรกก่อนใครเลยค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย